สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่โครงการ Use Me Again ใส่ความคิดพิชิตขยะปีที่ หนึ่ง กันนะคะ แล้ววันนี้ค่ะก็มาพบกับพี่ชีและก็น้องพาพันธ์กันเช่นเคยนะคะ ที่หน้าศูนย์ TCDC นั่นเองค่ะ
ใช่แล้วครับ รู้ไหมครับว่าตลอดระยะเวลา สาม เดือนที่ผ่านมาหลังจากการเวิร์กช็อป มีผู้เข้าร่วมประกวดส่งผลงานเข้ามาถึง เจ็ดสิบเก้า ชิ้นเลยนะครับ
โอ้โห เจ็ดสิบเก้า ชิ้นเลยทีเดียวนะคะ แล้ววันนี้ค่ะพี่ชีและก็น้องพาพันธ์นะคะ จะพาคุณผู้ชมไปชมผลงาน สิบ ชิ้นนะคะ ที่ได้เข้ารอบค่ะ จากการคัดเลือกจากคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒินั่นเองค่ะ
งั้นเราไปดูกันเลยครับ ว่าจะมีการนำวัสดุ IT เหลือใช้ มาใส่ไอเดียประดิษฐ์เป็นของใช้ภายในบ้านให้ออกมาเก๋ๆกันยังไงบ้าง
ไปกันเลยค่ะ โอ้โห เห็นผลงานข้างหลังพี่ชีนะคะ บอกได้คำเดียวเลยค่ะน้องประพันธ์ว่าโดดเด่นนะคะ เก๋ไก๋แล้วก็สวยงามมากๆเลยล่ะค่ะ
จริงด้วยครับ เห็นอย่างนี้แล้วน้องพาพันธ์ชักอยากเจอเจ้าของผลงานทั้งสิบแล้วล่ะครับ
โหยอดใจกันก่อนนะคะ น้องประพันธ์เดี๋ยวพี่ชีนะคะ จะจัดให้แน่นอนค่ะ แต่ว่านะคะเราต้องรอให้เพื่อนๆเนี่ย present ผลงานกับคณะกรรมการกันก่อนค่ะ
ได้เลยครับ
สองหมื่นชื่อ
คือใช้ได้เลยโดยที่ไม่ต้องไปผ่านกระบวนเรื่องของวัสดุถูกปะ แค่นี้ ใช่ มา
ก็จะทำให้เราได้
เราเริ่มเราเริ่มเราได้เรา
เรา
เปลี่ยนไงมันเลยไม่มีแรงเท่าไหร่ไงมันเลยทำให้
ทำไมพี่ๆถึงสนใจเข้าร่วมประกวดโครงการนี้ครับ
ตอนนี้ก็อาชีพก็ทำอาชีพอิสระอยู่นะครับ ก็คือทำธุรกิจเกี่ยวกับพวกโน้ตบุ๊กมือสองนะครับ ธุรกิจหนึ่งแล้วก็ตอนนี้กำลังเริ่มทำงานออกแบบเกี่ยวกับเฟอร์นิเจอร์อยู่นะครับ แล้วก็พวกงานเฟอร์นิเจอร์ recycle เนี่ยก็เป็นโปรเจกต์หนึ่งที่อยากจะทำอยู่แล้ว นะครับ ทีนี้พอเห็นประกวดเนี่ยก็เหมือนกับว่ารอประกวดมาด้วยซ้ำว่าเมื่อไหร่จะมีอะไรอย่างนี้ ก็พอพอเห็นก็รีบรีบส่งงานประกวดเลย
ก็เห็นว่าพันทิปเนี่ยไม่ไม่ค่อยจัดงานประกวดใหญ่ๆ อย่างนี้ก็เลยสนใจครับ
อ๋อเพราะว่าเห็นว่าเป็นเอ่อโครงการที่มีความน่าสนใจแล้วก็โจทย์ก็มีความท้าทายค่ะแล้วก็เหมือนเป็นการนำของที่แบบเป็นขยะ IT ใกล้ตัวเนี่ยมาใช้ประโยชน์ ในอีกด้านหนึ่งอะค่ะ
พอดีเห็นโครงการนี้ในเว็บไซต์พันทิปนะครับ แล้วก็คิดว่าเห็นไวมากก็คือก่อนปิดเข้าประกวดประมาณ สาม สัปดาห์ เห็นแล้วก็คิดว่าโครงการนี้เป็นโครงการที่ดีที่จะช่วยกระตุ้นสังคมให้มีการนำสินค้าที่เหลือใช้มากลับมาใช้อีก ก็เลยคิดว่าอยากร่วมสนุกตรงนี้ครับ
ตอนแรกก็คือปกติจะเล่นเว็บบอร์ดของพันทิปก็คือเว็บ บอร์ดโต๊ะเครื่องแป้งนะคะ แล้วก็ที่ตัดสินใจในการประกวดเพราะว่าเห็นว่าวัสดุที่นำมาใช้อะค่ะไม่จำเป็นที่จะต้องซื้อใหม่ แต่ว่าเราเอาสิ่งที่มีอยู่แล้วเนี่ยมาปรับปรุงมาใช้ มาดัดแปลงเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่อะค่ะก็เลยคิดว่าอยากจะลองเข้าประกวดดูค่ะ
ผมเป็นดีไซเนอร์นะครับ แล้วก็สนใจการออกแบบที่ห่วงใยต่อสิ่งแวดล้อมนะครับ ก็เลยรู้สึกว่าน่าจะเป็นงานที่สนุกสำหรับการร่วมกิจกรรมครั้งนี้ครับ
ก็อยากมีส่วนร่วมในการลดขยะ หรือว่า คือใช้อุปกรณ์ที่ที่บ้านมีหรือว่าแยกไว้อยู่แล้วอะค่ะ
ก็เห็นโครงการนี้ตามเว็บไซต์ครับ ก็เลย ลองเอามาประกวดดูครับ จะได้แชร์ไอเดียให้คนทั่วไปได้เอาไปใช้ด้วยครับ
คืออยากลองเอา ของที่มันไม่มีค่าครับมาทำให้มัน มีค่าอีกครั้ง
อย่างที่บอกครับสนใจทางด้านงานดีไซน์ แล้วก็พวกข้าวของเหลือใช้ที่บ้านค่อนข้างเยอะครับ แล้วพอเห็นโครงการก็แบบไม่ได้คิดมากเลย ชอบก็เลยเข้าร่วม
แล้วอะไรคือแรงบันดาลใจในการออกแบบผลงานครับ
ก็จริงๆ อย่างที่บอกว่ามันเป็นโปรเจกต์ที่ตัวเองที่อยากจะทำอยู่แล้ว พอเจอมันก็คลิกพอดีเลยก็ก็ส่งเลยไม่คิดอะไรมากเลย
เอ่อเริ่มจากอยากจะแก้ไขไลฟ์ไลฟ์สไตล์ของคนในสังคมครับ ที่ของทุกอย่างมันดีไซน์เพื่อตอบสนองความสะดวกสบายของคน ทำให้ คนเริ่มขี้เกียจแล้วก็ใช้เทคโนโลยี support ความขี้เกียจของตัวเองมากขึ้นเรื่อยๆ
ก็เกิดจากการไปเห็นพวกสายเชื่อมต่อเก่าๆที่ถูกทิ้งอยู่ในออฟฟิศนะคะก็เลยคิดว่าเอ๊ะมันแบบเหมือนว่ามันจะมีตัว fitting ในตัวมันอะแล้วก็คือเราก็มองว่ามันเป็นเป็นสิ่งที่แบบว่า เป็นสายยาวๆที่มีเอ่อ fitting แบบเชื่อมต่อกันได้ติดกันได้ก็เลยคิดว่าเออจะมาทำอะไรดีนะก็เลยออกมาเป็นผลงานชิ้นนี้คือจะเป็นตัวต่อที่สามารถแบบต่อเป็นอะไรก็ได้ตามใจเราอะค่ะ
แรงบันดาลใจในผลงานชิ้นนี้อย่างแรกเลยผมลองสำรวจ ตัววัสดุเหลือใช้ IT ภายในออฟฟิศก่อน ซึ่งมองผมเห็นลักษณะว่าหลาย ๆ ตัวเนี่ยมี character ต่าง ๆ กัน แต่ว่าตัว Heat Sink เนี่ยมี character ที่โดดเด่นมากคือเขาเป็นทำหน้าที่ในลักษณะของ Protector เขาจะช่วยปกป้อง ซี พี ยู ให้ไม่ให้ร้อนจนเกินไป ผมมองว่าหน้าที่เนี่ยมันดูเป็น story ที่น่าสนใจในการนำมาปรับเป็นสินค้าประเภทอื่น สินค้าที่สามารถกระตุ้นสังคมให้ให้ตระหนักถึงการ การ เอานำสินค้าเก่ามาใช้ใหม่ได้ครับ
แรงบันดาลใจก็คือเกิดจากการที่เห็นว่าเครื่องปริ้นที่บ้านนะคะมันมีเสียอยู่ ก็เลยคิดว่าอยากจะเอาเครื่องปริ้นเนี่ยมาทำเป็นผลิตภัณฑ์อะไรสักอย่าง แล้วก็สังเกตจากการที่เครื่องปริ้นเนี่ยมีลักษณะเป็นเหมือนกล่อง แล้วก็มีฝาเปิดปิดค่ะ ก็เลยคิดว่า น่าจะเอามาทำเป็นกล่องได้นะเลยการที่เราแบบว่าฝาเนี่ยเราก็ติดกระจกเข้าไปแล้วก็จะเหมือนแบบเอ่อกล่องแต่งหน้าได้อย่างเงี้ยค่ะ
ก็จากการศึกษา เทรนด์และไลฟ์สไตล์นะครับ มาเราก็นำสิ่งวัสดุเหลือใช้อะครับมาเป็นแรงบันดาลใจร่วมกับ สีสันแล้วก็ความสนุกสนานนะครับของ วัยรุ่นแล้วก็ target ของเราอะครับนำมาผนวกรวมกันเกิดเป็น Eco Joy ครับ
ก็คือต้องการ สื่อให้เห็นว่าเทคโนโลยีเนี่ยมีการก้าวหน้าหรือว่าก้าวย่างไป และทุกฝีก้าวของเทคโนโลยีก็จะมีขยะตามมา ซึ่งตรงนั้นเนี่ย ชิ้นงานตรงนั้นจะเป็นตัวตอบโจทย์ด้วยว่าก็คือเป็นที่นั่งแล้วก็เป็นที่ใส่ขยะด้วย จะเป็นตัวเตือนในการขยะที่เพิ่มขึ้นมา และมนุษย์สามารถจัดการได้
ก็เกิดจากการลืมครับ ลืมบ่อยลืมจากการ ถอดปลั๊กก่อนออกจากบ้านนะครับ เป็นประจำก็เลย สิ้นเปลืองค่าไฟอาจจะเกิดไฟฟ้าลัดวงจรได้ก็เลย ลองทำอะไรดูที่มันสะกิดใจเราได้ครับ
ของที่มันเหลือใช้เต็มไปหมดเลยครับ
เอ่อมันมันเริ่มมาจากคือตัวตัวผลิตภัณฑ์ของผมนะครับตัวตัวผลงานทำมาจาก การ์ดจอคอมพิวเตอร์เป็นตัว heat sink ระบายความร้อนนะครับไอ้เจ้าตัวการ์ดจอเนี่ยคือพี่ชายผมเนี่ยเขาเป็นเป็นคนเล่นเกมเรียกว่าเป็นเกมเมอร์ครับแล้วก็จะใช้เวลาอยู่กับเกมค่อนข้างนานแล้ว เราก็ทำให้แบบเหมือนกับว่า อายุการใช้งานของการ์ดจอเนี่ยก็จะคือพังเร็วครับแล้วก็ไอ้การ์ดจอเนี่ยมันเป็นซากอยู่ที่บ้านนะครับก็เลยเอาการ์ดจอเนี่ยมาทำ
พี่ๆคาดหวังอะไรในการเข้าร่วมประกวดครั้งนี้ครับ
คาดหวังเหรอครับ ก็ถ้ามีคนจะเอาไปทำเป็น ดี ไอ วาย ใช้ก็ก็ก็จะดีอะครับ แล้วก็ ถ้าอนาคตของผมผมก็อาจจะพัฒนาทำธุรกิจตรงนี้อยู่แล้ว ก็อยากจะทำให้มัน ให้มันสำเร็จ แล้วก็เผื่อว่ามาตรงนี้มาเจอคนเยอะๆที่ที่เป็นสังคมที่ที่ชอบแบบนี้เนี่ยก็จะอาจจะได้มีตลาดที่เห็นชัดเจนขึ้น
คงเป็นเรื่องของ คนที่จะมาเข้าใจงานศิลปะชิ้นนี้ที่ที่มาแสดง
อาจจะเป็นแค่เพียงแค่จุดเล็กๆที่ช่วยให้ให้ ทุกคนเนี่ยตระหนักถึงว่าโลกของเราเนี่ย เราใช้ ทรัพยากรไปมากก็ทำทำให้เกิดขยะ IT มากขึ้นค่ะ
คาดหวังว่าโครงการนี้ผู้เข้าประกวดที่เข้ารอบทั้ง สิบ ท่านจะมีจะสามารถช่วยมีผลกระทบกับสังคมให้กับให้สังคมช่วยกลับมาใช้สินค้าที่เหลือใช้นำมากลับมาใช้ใหม่อีกได้ครับ
ก็ตอนแรกก็ก็คือคาดหวังกับตัวเองว่าจะอยากจะทำงานประกวด ให้เสร็จ เพราะว่าปกติจะเป็นคนที่ทำอะไรครึ่งๆกลางๆ จะไม่ค่อยสำเร็จเท่าไหร่ก็ตั้งใจว่าถ้าทำสำเร็จนะคะก็จะส่งมาค่ะ
ก็หวังว่าทุกคนจะ ชื่นชอบกับผลงานที่ได้ออกแบบแล้วก็ทำขึ้นมาครับ
คนที่ได้เห็นผลงานชิ้นนี้ก็จะ รู้จัก ผลิตภัณฑ์ที่เป็นประเภท upcycle ก็คือการยืดอายุการใช้ หน้าที่หลักอย่างเช่น ผลงานที่ทำอยู่เป็นมอนิเตอร์ใช่ไหมคะ ปัจจุบันก็กลายเป็นเก้าอี้ก็คือ ยืดอายุการเป็นขยะของเขาไปแล้วก็สามารถใช้งานได้
โครงการนี้น่าจะ เป็นแรงบันดาลใจให้ใครหลายๆคนได้เอาไป ไปหาวัสดุที่เหลือใช้มาปรับใช้ได้ให้เกิดประโยชน์จริงๆครับ
อยากให้นำงานที่ทำมาแล้วเอาไป ผลิตและใช้ได้จริงในชีวิตประจำวัน
อยากให้ทุกคนหันมาสนใจคือในตัวงานผมพยายามจะบอกให้ทุกคนรู้ว่าแบบ อยากให้เห็นความสำคัญของขยะหรืออะไรพวกนี้ที่มันที่มันถ้าเกิดเราสนใจมันแล้วใช้ไอเดียพลิกแพลงทำให้มันกลายเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ได้ผมว่าตรงนี้คือจุดสำคัญของ ของของของการทำงานชิ้นนี้ครับ
แล้วพี่ๆมีทัศนคติอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องสิ่งแวดล้อมบ้างครับ
จริงๆจะว่าเป็นเรื่องใหญ่มันก็เรื่องใหญ่ครับคือ แต่ผมว่าถ้าทัศนคติทำกับตัวเองก่อนสิ่งที่ใกล้ตัวครับเช่นเรื่องทิ้งขยะให้เป็นที่แยกขยะอยู่ที่บ้านอะไรเงี้ยครับ แล้วก็ส่วนที่ใหญ่ๆผมว่า ทางรัฐบาลทางอะไรเขาต้องต้องต้องมาช่วยครับ เพราะว่า คือจะให้คนมีแรงจูงใจมันก็ต้องก็ต้องมีแรงจูงใจให้คนทำนะ
ถ้าถ้าคนเรา เริ่มจากตัวเองก่อนเริ่มจากครอบครัวตัวเองก่อนนำ แนวคิดต่างๆมามามาแก้ไข ไลฟ์สไตล์ของตัวเองให้ให้มันมีผลกับสิ่งแวดล้อมน้อยลงนะครับแล้วก็การที่ จะนำขยะมา recycle บางครั้งผมคิดว่ามันก็เป็นการดีแต่แต่เราก็ต้องเลือกใช้ขยะแต่ละประเภทเราต้องรู้จักมันด้วยว่าว่ามันก่อนหน้านี้มันมันมีสารพิษหรืออะไรอยู่ในขยะชิ้นนั้นหรือเปล่าก่อนที่เราจะเอากลับมาใช้ในครอบครัวของเรา
คือมันเป็นเรื่องที่ทุกคนจะต้องช่วยกันแหละค่ะที่มองว่าจะจะจะต้องช่วยกันก็เพราะว่าเอ่อเราต้องช่วยกันลดการใช้ลงเพราะว่ายิ่งเราต้องการมากเนี่ยเราก็ต้องแบบเออยิ่งผลิตขึ้นมากพอผลิตมากปุ๊บก็จะเกิดขยะ ขยะที่แบบเอ่อเสื่อมสภาพไปตามการใช้งาน
การอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมณปัจจุบัน ผมมองว่ามันไม่ใช่ค่านิยมนะครับมันเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องทำเพราะว่าณปัจจุบันเนี่ย โลกเปลี่ยนแปลงไปเยอะมากเท่าที่เราเห็นทั้งที่เราเห็นนะครับหรือว่าสถานการณ์ที่ล่าสุดไฟดับที่ภาคใต้คือจริงๆประเทศเราตอนนี้ไฟฟ้าไม่พอแล้วหลายๆเรื่องถึงแม้ว่ามันไม่เกิดผลกระทบตอนนี้เป็นสิ่งที่ทุกคนต้องช่วยกันณปัจจุบันเพื่อที่ว่าเราจะได้มีโลกที่ดีเหลือให้ลูกหลานต่อไปในอนาคต
ก็เรื่องสิ่งแวดล้อมก็เป็นเรื่องที่ทุกคนตอนนี้ทุกคนก็รณรงค์กันอยู่มากนะคะก็ สำหรับหนูเนี่ยก็เหมือนเป็นเหมือนแบบมันฝังอยู่ในพฤติกรรมของเราไปแล้วอย่างเช่นเวลาเราไปเซเว่นเราก็จะไม่รับถุงพลาสติกบ้างถ้าเกิดว่าไม่จำเป็นจะต้องใช้อย่างเงี้ยค่ะหรือว่าไม่ทิ้งขยะนอกถังขยะอย่างเงี้ยค่ะเป็นเหมือน คือเหมือนเราก็เอ่อมีพฤติกรรมนี้อยู่อยู่ใน ชีวิตประจำวันอยู่แล้ว
สิ่งแวดล้อมกับ แล้วก็โลกก็คือบ้านของเราอะนะครับเราก็ควรจะดูแลแล้วก็ทะนุถนอมมันไว้ ให้เป็นบ้านที่ที่อบอุ่นสำหรับเราแล้วก็คนที่เรารักต่อไปครับ
เรื่องรักษาสิ่งแวดล้อมก็คือต้องเป็นเป้าประสงค์หลักของคนทุกคนเลยนะคะ เพราะว่าตรงนี้ ถ้าใครที่สามารถคิดผลิตภัณฑ์หรือว่า วิธีการที่ปลอดภัยต่อสิ่งแวดล้อมได้เนี่ยโลกเราก็จะน่าอยู่ขึ้นเยอะค่ะ
ก็ดีครับต้องแต่ก็ต้องทำให้มันจริงจังไปกว่านี้ครับ อย่างเรื่องของถุงพลาสติกลดจำนวนการใช้ในชีวิตประจำวันเราได้ก็น่าจะดีครับ
ก็ให้ใช้ของอย่างคุ้มค่าที่สุดครับก่อนที่จะทิ้งมัน
คือผมคิดว่าการเริ่มต้นปลูกฝังตัวเองการใช้ชีวิตประจำวันตื่นเช้ามาลองถามตัวเองว่า เราทำอะไรให้กับหมายถึงเราลดมลภาวะหรือเราสร้างมลภาวะอะไรให้กับโลกแล้วเราทำอะไรให้กับโลกให้มันดีขึ้นได้บ้างผมว่าถ้าทุกคนมีความคิดตรงนี้อยู่ครับโลกเราจะน่าอยู่ขึ้นอีกเยอะเลยครับ
เอาละค่ะและตอนนี้นะคะเราก็พาคุณผู้ชมค่ะไปชมผลงานสิบชิ้นสุดท้ายที่เข้ารอบกันเรียบร้อยแล้วด้วยนะคะหลังจากนี้ค่ะก็เป็นหน้าที่ของคณะกรรมการแล้วล่ะค่ะว่าจะตัดสินให้ผลงานชิ้นไหนเป็นผลงานชนะเลิศนั่นเอง
ใช่แล้วล่ะครับ ซึ่งน้องพาพันธ์และพี่ชิขอเชิญชวนทุกท่านเข้าร่วมงานประกาศผลรางวัล ซึ่งจะจัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนนี้ ที่ห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลเวิลด์ด้วยนะครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะนอกจากนั้นนะคะเราก็ยังมีนิทรรศการใส่ความคิดพิชิตขยะกันด้วยนะคะจัดบริเวณชั้นหนึ่งโซนเอเทรียมสองจนถึงวันที่สามสิบมิถุนายนนี้ด้วยค่ะ
ใช่แล้วนะครับ รู้อย่างนี้แล้วจะพลาดกันเลยไม่ได้ทีเดียว
เอาละค่ะ แต่ว่าวันนี้นะคะ หมดเวลาของเราทั้งสองคนแล้วล่ะค่ะ เดี๋ยวยังไงนะคะ เราสองคนขอลาไปก่อน เจอกันใหม่ครั้งหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายครับ